การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า ท่านี้เป็นท่าบังคับทุกขนส่งทุกพื้นที่ ทุกคนจะต้องผ่านจุดนี้นะครับ ให้ผู้เข้ารับการทดสอบต้องขับรถเดินหน้าตั้งแต่เริ่มขับรถอย่างต่อเนื่องไปจนถึงจุดที่กำหนดให้หยุดรถ โดยให้หยุดรถได้เพียงครั้งเดียว ณจุดที่กำหนดให้หยุดรถเท่านั้นนะครับ ด้านซ้ายของตัวรถต้องขนานกับขอบทางและห่างจากขอบทางนั้นไม่เกิน ยี่สิบห้า เซน กันชนหน้าหรือล้อหน้าสุด หรือขอบล้อหน้าสำหรับรถที่ไม่มีกันชนหน้าต้องไม่ล้ำเกินจุดหยุดรถข้างทางและต้องอยู่ห่างจากจุดหยุดรถนั้นไม่เกิน หนึ่ง เมตร ต้องขับรถไม่ปีนทางเท้าหรือขอบทาง นี่คือวัตถุประสงค์และเกณฑ์การทดสอบท่านี้นะครับ มือใหม่ทุกๆท่านฝึกได้เลยนะครับ ทุกขนส่งจะต้องผ่านจุดนี้ ถ้าท่านทำได้ ท่านได้ใบขับขี่แน่นอนครับ ท่านี้เหมือนจะง่าย แต่ก็ยากมากสำหรับมือใหม่หลายๆท่าน ที่มองหน้ารถไม่ออก และก็มองข้างรถไม่ได้นะครับ ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ทำหลายๆรอบหลายๆครั้ง ท่านจะทำได้ดี และออกมาอย่างสวยงาม